แตกต่างกัน เดี๋ยวจะกัดให้ดูเด้อ อันนี้เด้อ อร่อย หวานฉ่ำ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ สุกจากต้น มาหากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> สบู่ กาแฟ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ นี่ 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 มา เข้าสวนก็พกมาด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย นี่ ไม่สงสารยายต๊ะมั่งบ่ <laughs> แต่ก่อน สมัยก่อนเข้าสวนพกแต่กระปุกกะปิ <laughs> ตอนนี้เข้าสวน ก๋วยเตี๋ยว กาแฟ สบู่ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรให้ดูอีก <laughs> วันนี้ <laughs> ร่ม <laughs> แดดร้อนจัด นี่นะคะ หมดแล้วทีนี้ ต่อไปก็จะไปกินลูกพรุนต่อ เมียจะไปทำขนม สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 50 นะคะ ยายจะไปรดน้ำผัก จะไปรดน้ำผัก <laughs> จะไปเอาของ วันนี้ไปไลฟ์สดอยู่ที่สวนพรุน ที่ใต้ต้นพรุน มันร้อนเกิน โทรศัพท์ดับเพื่อนๆ โทรศัพท์ดับตกใจ มันร้อนมาก จับโทรศัพท์ร้อนรีบวิ่งเข้าบ้านเลย ทิ้งของไว้โน่น ร้อนเกิน เดี๋ยวจะเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวยายจะไปเอาของที่ต้นพรุน นี่เพื่อนๆ 2 วัน ดูเอา 2 วัน โอ้ย ดู ใหญ่ไม่เท่าไหร่ คิดดูสวนผลไม้อะเพื่อนๆ คิดดูสวนผลไม้ ดูเอานะ เนาะ โอ้ย นี่ 2 วันนะ พรุ่งนี้เขายังชั่ว พรุ่งนี้เหลือ 28 หรือเท่าไหร่อะ วันนี้ 35 เมื่อวาน 34 อันนี้มันอยู่ในร่มใต้เชอรี่หน่อย ใต้ต้นเชอรี่หน่อย แต่ก็ยังว่าแหละนี่ นู่น นี่ โอ้ย เพื่อนเอ้ย ไม่ได้กิน อุตส่าห์ว่าจะมาอวด FC หน่อย กำลังสุก โอ้ย กอนี้ก็ นี่ อันนี้ไม่ดุ อันนี้ไม่แห้งก็ดูดิ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมารดเอาขอบๆ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ก่อน ค่าน้ำก็แพงแพงอยู่นี่เพื่อนๆ 7 หน่วยอยู่นี่เท่ากับ 1 หน่วยบ้านเรา แถมเขาจะไม่ให้รดผักอีก <laughs> น้ำขาด นี่ยายถ่ายให้ดูแล้วนะ เมื่อตอนกลางวัน มะเขือเทศ เดี๋ยวค่อยไปเอาของก่อน เดี๋ยวจะมาตักรดมะเขือเทศนะ เพราะว่ามันมาไม่ถึง มาถึงแค่ตรงนั้น ดู เห็นไหม เอ้ย เพื่อนๆ ไม่เคยเลยนะ ตั้งแต่ยายมาอยู่นี่ เคยมีอยู่ปีหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ากี่องศาจำไม่ได้ อันนั้นวันเดียว เอา ไหม้อย่างนี้เหมือนกัน แอปเปิลนะ ไหม้ มีอยู่ปีหนึ่ง แต่ยายจำไม่ได้ว่าปีไหน อันนั้นแค่วันเดียวร้อน อันนี้ 2 วัน แตงกวายายก็ถ่ายให้ดูแล้วเนาะ เนี่ย ไม่รู้ นี่ดู นั่นปลายๆมันนะ นี่ยายจะเก็บใบผักไปให้ไก่เนาะ ไก่มันจะนอนก่อน <laughs> เก็บไข่ไปตอนกลางวันละ เฮ้ย อันนี้เน่า เอ้ย ดูดิ แต่ก็ไอ้นี่ก็เริ่มออกมานี่ เน่า ร้อนแล้วแมลงเริ่มมีแล้ว ไอ้เนี่ย ไอ้ขาวๆเนี่ยเริ่มมีแล้ว ร้อนละ นี่กะหล่ำปียายเริ่มมาแล้ว แมลงวันเพียบเลย แมลงวันหรือแมลงอะไรเนี่ย เพียบเลย มันเริ่มร้อนแล้วอะ <laughs> ไป นี่เดินผ่านแอปเปิล ถ่ายแอปเปิลให้ดูหน่อย อัปเดตแอปเปิลให้ดูหน่อย ไม่ค่อยได้ถ่าย <laughs> กลางวันมันมองไม่ค่อยเห็น วันนี้ต้องมีไอ้อะไรนะ เดี๋ยวต้องมีกิ่งหักแหละเนี่ย คอยดูนะ มันหนักเกิน นี่ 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 ไม่ใช่หักแล้วบ่นี่ฮะ <laughs> ไม่ใช่หักแล้วบ่นี่ฮะ อันนี้จะออกสีม่วง สุกมา โอ้ย ลูกอันนี้ยังเหลือไหม เดี๋ยวจะเก็บไปทำขนมอีกรอบหนึ่ง มาดูลูกพีชก่อน ลูกพีชสุกหรือยัง สุกแล้วนี่ นั่นอีกลูกเนี่ยเก็บ โอ้ เนี่ยเดินไปฝั่งนู้นนี่ นิ่มแล้ว เดี๋ยวจะพาชิม เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้ไปทำขนมอีก ได้กะทิมาแล้วติดใจแฟนยายวันนั้น <laughs> วันนั้นติดใจทำขนม เก็บไปไว้ให้มันนิ่ม ให้มันนิ่มในบ้าน นี่นะคะ หมดแล้วทีนี้ ต่อไปก็จะไปกินลูกพรุนต่อ ยายจะไปทำขนม ทำขนมใส่กะทิอีก ใส่วุ้นใส่กะทิ นี่แม่ยายจะให้ดูลูกพีช ความแตกต่าง ลูกพีชลูกมันจะกลม ส่วนอันนี้ลูกมันจะรีๆนะคะ จะรีๆ ลูกเล็กกว่า แล้วลูกพีชเนื้อมันจะ ไอผิวมันจะขลุยขลุย ส่วนอันนี้ผิวมันจะเกลี้ยง เห็นไหม อันนี้เนื้อมันจะแห้งๆ ฉ่ำๆ แห้งๆ แต่อันนี้มันจะน้ำกัดลงมาน้ำพุ่งเลย นี่นะคะ ยายไปเก็บมาแล้ว <laughs> ปีนี้มีอยู่สี่ลูก ฮะ เดี๋ยวจะพาชิมเด้อ ต่างกันลิบลิ่วเลย เห็นไหม ไม่ใช่หักแล้วบ่นี่ฮะ ไม่ใช่หักแล้วบ่นี่ หักหรือยังนี่ ยัง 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 เฮ้ย หักแล้ว โน่น เห็นหรือเปล่า หักแล้วนี่ ต้นมันแก่ด้วยเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ เมื่อตอนกลางวัน ดูท่าทางมันเหี่ยวเหี่ยว มองอย่างนี้มันไม่ค่อยเห็นหรอก ต้องไปข้างในอย่างนี้เพื่อนๆ นี่ ต้องมาข้างในอย่างนี้นี่ ปกติมันจะมีหนอน มาตอนกลางวันยายเก็บกินดีทุกอันเลยอะ อากาศมันไอ้นั่นมั้ง อากาศมันร้อน แมลงวันมันตายหมดแล้วมั้ง <laughs> เออ ปกตินะ โอ้โห เหลืองๆ อย่างนี้ หนอนเจาะ ไอ้เหลืองๆ ม่วงๆ อย่างนี้ อันที่ว่ากำลังจะสุกนะ น่ะ จิ้มพริกเกลือกำลังอร่อยเลยเพื่อนๆ นะ นั่นเก้าอี้ยาย <laughs> ขอนั่งกินสักลูกเลย ขอกินสักลูกก่อน ก่อนไป เดี๋ยวมันสุกกว่านี้มันไม่อร่อย อันนี้มันยังเปรี้ยวอยู่ อร่อย กำลังจิ้มพริก เนี่ยกำลังจิ้มอันนี้อร่อย เปรี้ยวหวานๆกรอบ เพราะมันสุกมามันไม่เปรี้ยว ถ้ามันไม่เยอะ <laughs> ถ้ามันไม่เยอะยายไม่เก็บมาจิ้มหรอก อันนี้มันเยอะเกิน <laughs> แต่มันดีมากเลยอ่ะ เรียกว่ามันยังไม่สุก มันยังดีมากเลย ปกติโอ้ย ไม่ค่อยได้กินหรอก หนอนเจาะ มันกรอบอ่ะเพื่อนๆ อร่อยอ่ะ จิ้มพริกเกลือ จิ้มน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยนะ มันอร่อย ไม่ใช่กิ่งหักอีกแล้วบ่มัน โอ้ อร่อย กินได้กินดี เพิ่งจะกินข้าวอิ่มมานะเนี่ย โอ้ย กินได้กินดีไป <laughs> ไปรดน้ำต่อ มายายจะมาชิมลูกอันนี้ให้ดูหน่อย สุกทั้งสี่ลูกเลยดี เดี๋ยวเอาไป <laughs> ตอนแรกนึกว่าสุกลูกเดียว สุกลูกเดียวเลย โอ้ จะกินคนเดียวไม่ได้ ต้องแบ่งพี่หมื่นกิน เดี๋ยวหาลูกไอ้แอปริคอตก่อน นะ นี่ แตกต่างกัน เดี๋ยวจะกัดให้ดูเด้อ อันนี้เด้อ อร่อย หวานฉ่ำ เมล็ดเขาจะไม่ เขาจะติดอยู่ใน เนี่ย เขาจะมาอย่างนี้นะ เขาจะติดอยู่กับเนื้อแหละ อร่อยมากเลยเพื่อนๆ สุกจากต้น อันนี้มันยังไม่ฉ่ำนะ ถ้าฉ่ำนะ กัดอย่างนี้น้ำ รสชาติจะดีกว่าตัวนี้เยอะเลย น่าเสียดายปีนี้ จำได้ไหมวันก่อนยายไปเก็บเอาที่ข้างบ้าน แต่คนของเขาคนละสายพันธุ์ ก็จะไม่อร่อยเท่าพันธุ์นี้ ดกแต่ว่าไม่ค่อยมีน้ำแบบอันเนี้ยนะ แต่ว่าจะสุกช้ากว่านี้ อร่อย ไป รดน้ำผักก่อน เมื่อกี้ลืมสะพายยาม เครื่องมือทำมาหากิน ก๋วยเตี๋ยว <laughs> สบู่ กาแฟ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆ นี่ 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 มา เข้าสวนก็พกมาด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย นี่ ไม่สงสารยายตามั่งบ่ <laughs> แต่ก่อน สมัยก่อนเข้าสวนพกแต่กระปุกกะปิ <laughs> ตอนนี้เข้าสวน ก๋วยเตี๋ยว กาแฟ สบู่ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรให้ดูอีก <laughs> วันนี้ <laughs> ร่ม <laughs> แดดร้อนจัด ร่มด้วยนะคะ วันนี้ นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยว สบู่ ร่ม เออ แต่ก่อนพกแต่กระปุกกะปิ เดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ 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 <laughs> เครื่องมือทำมาหากิน โอ้ย ผิด นี่นะคะ สนใจทักแชททักไลน์ยายมานะคะ รีบทักมาเลยนะคะ <laughs> อยากขาย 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 <laughs> ไปรดน้ำผัก โอ้ย ปวดตด <laughs> ปิดกล้องแล้ว เดี๋ยวตดออก ปิดกล้องก่อน เอ้ย 3 ทุ่มครึ่งแล้ว เมื่อกี้นั่งชิมอันนี้ ข้างบ้านเขามารดน้ำผักมั้ง ได้ยินยายพูด มาเรียกยายข้างรั้ว ชวนคุย เนี่ย คุยเพิ่งเสร็จ ไม่ได้รดน้ำผักอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะตักน้ำรดไอ้นี่หน่อยนี่ <laughs> รดด้านข้างนี่ ขยันแท้ยายตาเอ้ย ขยัน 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 ขยันเลย ไปเพื่อนๆ 3 ทุ่ม 50 ได้ยินเสียงกังหันลมไหม ลมแรง 3 ทุ่ม 50 นะคะ ไป คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ <laughs> 3 ทุ่ม 50 กังหันลม ไปปิดน้ำก่อน เดี๋ยวลืมปิดน้ำ